สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยวเอ้อ OFFICIAL วันนี้เราอยู่กับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน ซึ่งเนื้อหาเหตุการณ์ที่เสี่ยวเอ้อจะนำมาเล่าต่อไปนี้ อ้างอิงตามนิยายทั้งหมดนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังเสี่ยวเอ้อขอแนะนำยาสีฟันพระจันทร์ยิ้ม เพื่อนๆที่มีปัญหาเหงือกอักเสบ หรือมีกลิ่นปากระหว่างวัน ลองใช้ยาสีฟันพระจันทร์ยิ้ม ผสมสมุนไพรธรรมชาติ ช่องปากสะอาดลมหายใจหอมสดชื่น ยาสีฟันพระจันทร์ยิ้มของเขาดีจริงๆ บีบเพียงนิดเดียวปากสะอาดตลอดทั้งวัน สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ต่อไปก็เข้าสู่เนื้อเรื่องกันนะครับ คำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ พลังวิญญาณของถังซานได้ประสานเข้ากับสัญลักษณ์ตรีศูลที่อยู่บริเวณหน้าผากของเขาอย่างสมบูรณ์ กลายเป็นลำแสงเทพสมุทรออกมา จากนั้นพุ่งไปยังบริเวณด้ามจับของตรีศูลถังซานก็เริ่มเข้าใจแล้วว่า ยิ่งเพิ่มลำแสงเทพสมุทรมากเพียงใด ตรีศูลก็ยิ่งมีน้ำหนักเบาลงเท่านั้น อีกทั้งพลังความแข็งแกร่งของลำแสงเทพสมุทรที่ใช้ออกมาในการทดสอบที่ 7 ก็แข็งแกร่งกว่าที่เขาเคยใช้ในการทดสอบ 6 ครั้งก่อนหน้านี้ สิ่งนี้จึงเป็นเครื่องยืนยันได้ว่า ยิ่งเขามีความสัมพันธ์กับเทพสมุทรมากเพียงใด ความแข็งแกร่งของลำแสงเทพสมุทรก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น ลำแสงเทพสมุทรที่ถังซานใช้ออกมาในตอนนี้มีประสิทธิภาพสูงถึง 70% จนทำให้บริเวณด้ามจับค่อยๆขยับเคลื่อนที่ขึ้น ภายใต้ความพยายามของถังซาน เสี่ยวเอ้อขอแนะนำเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ในตอนนี้ความสัมพันธ์ของถังซานกับเทพสมุทรอยู่ที่ 70% ดังนั้นพลังของลำแสงเทพสมุทรจึงมีประสิทธิภาพได้สูงสุดในตอนนี้คือ 70% นั่นก็หมายความว่ายิ่งความสัมพันธ์ของถังซานกับเทพสมุทรมีมากเพียงใด พลังเทพสมุทรที่ถังซานใช้ออกมาก็ยิ่งจะทรงพลังมากขึ้นเท่านั้น ขณะที่เลือดจากฝ่ามือของเขาปกคลุมลวดลายที่บริเวณด้ามจับมากขึ้น แล้วรวมตัวเข้าด้วยกันเป็นแสงสีแดงทอง ถังซานก็เริ่มสังเกตเห็นตำแหน่งที่เชื่อมต่อเข้าด้วยกันของบริเวณด้ามจับกับส่วนหัวของตรีศูลเทพสมุทร มันเป็นรูปวงแหวนตัดกัน เชื่อมต่อเข้าด้วยกันอย่างแน่นหนา ยิ่งอยู่ใกล้ส่วนหัวของบริเวณตรีศูลมากเพียงใด ก็ยิ่งดูหนาขึ้น เมื่อถังซานค่อยๆยกตรีศูลเทพสมุทรขึ้น ก็เผยให้เห็นขอบของใบมีด3ใบโผล่พ้นขึ้นมา โดยใบมีดที่อยู่ด้านข้าง มีลักษณะคล้ายรูปพระจันทร์เสี้ยว ตอนนี้เลือดของถังซานได้ไหลปกคลุมใบมีดรูปพระจันทร์เสี้ยว จากสถานการณ์ในปัจจุบันเห็นได้ชัดว่ายิ่งถังซานดึงตรีศูลเทพสมุทรขึ้นมาได้มากเท่าไหร่ มือของเขาก็ยิ่งจะหนักมากขึ้น ในช่วงเวลาสั้นๆ เขารู้สึกอ่อนล้าเป็นอย่างมาก จู่ๆเลือดของถังซานที่ไหลออกจากฝ่ามือก็พบว่าเลือดเหล่านี้ถูกกลืนกินอย่างละโมบ โดยคลื่นที่ปลดปล่อยออกมาจากบริเวณด้ามจับของตรีศูลเทพสมุทร เท้าของถังซานยืนหยัดที่พื้นไว้แน่น กระดูกวิญญาณแสนปี2ชิ้นให้ความช่วยเหลืออย่างยอดเยี่ยมกับเขา ทุกครั้งที่เสียงเสียดสีดังขึ้น ตรีศูลเทพสมุทรจะค่อยๆถูกดึงขึ้นมา ตอนนี้ขอบของใบมีดโผล่พ้นขึ้นมาได้แล้ว3นิ้ว เผยให้เห็นลักษณะส่วนหัวของตรีศูลเทพสมุทร โดยใบมีดที่อยู่ด้านซ้ายและด้านขวาจะมีขนาดเล็กและสั้นกว่าใบมีดที่อยู่ตรงกลาง ที่บริเวณจุดเชื่อมต่อของใบมีดทั้ง3ใบ มีรูช่องว่างรูปเพชรอยู่ตรงนั้น ดูเหมือนว่ามันขาดอะไรบางอย่างไป หลังจากนั้นไม่นานในที่สุดบริเวณส่วนหัวของตรีศูลเทพสมุทรก็โผล่พ้นขึ้นมาได้1ใน3ของทั้งหมด เลือดที่ไหลออกมาจากฝ่ามือของถังซาน เริ่มส่งผลให้ลวดลายบนตรีศูลเทพสมุทรเปล่งแสงสีทองออกมา แม้ว่าจะสว่างไม่มากนัก แต่ก็ช่วยให้ภายในตำหนักเทพสมุทรมีแสงสว่างสลัวสลัว เลือดค่อยๆไหลลงมายังส่วนหัวของตรีศูลเทพสมุทรก็ปรากฏแสงสีทองกระจายออกไป แล้วปกคลุมใบมีดรูปพระจันทร์เสี้ยวอย่างกดเกี้ยว มันให้ความรู้สึกราวกับว่ามีแสงสีทองกำลังพุ่งออกมาจากบัลลังก์เทพสมุทรเหมือนกับภูเขาไฟที่กำลังปะทุขึ้นมา และยังทำให้ถังซานดูเหมือนจะถูกเคลือบไปด้วยทองคำ แต่ถังซานก็พบว่าตรีศูลเทพสมุทรหนักขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าเขาจะทุ่มพลังมากแค่ไหน ก็ไม่สามารถยกมันให้โผล่ขึ้นมาครึ่งหนึ่งได้ ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งสูญเสียเลือดเพิ่มมากขึ้น แน่นอนว่ามันไม่ใช่สัญญาณที่ดี ทันใดนั้นความคิดของเขาดูเหมือนจะมีบางอย่างผุดขึ้นมา จากความคิดที่แปลกประหลาด ถังซานจึงก้มศีรษะลงเล็กน้อย ลำแสงเทพสมุทรที่พุ่งออกมาจากสัญลักษณ์ตรีศูลบนหน้าผาก ก็ค่อยๆเคลื่อนที่ลงมาจากบริเวณด้ามจับ ไปยังตำแหน่งรูรูปเพชรที่อยู่บริเวณส่วนหัวของตรีศูล ทันใดนั้นปรากฏวงแหวนแสงสีทองอันทรงพลัง พุ่งออกมาจากส่วนหัวของตรีศูลเทพสมุทร ถังซานและตรีศูลเทพสมุทรดูเหมือนจะสื่อสารถึงกันได้ อีกทั้งยังมีลายเส้นสีทองแบบเดียวกันกับที่ปรากฏบนบริเวณด้ามจับของตรีศูลเทพสมุทรก็ปรากฏออกมาจากร่างกายของเขาเช่นเดียวกัน เสี่ยวอู่และหนิงหลงหลงต่างเสียการทรงตัวภายใต้พลังมหาศาล แล้วล้มลงบนบัลลังก์เทพสมุทร ปอไซซีที่ยืนอยู่ข้างๆก็ยื่นมือออกมาได้ทันเวลา แล้วช่วยพวกนางไว้ได้ทัน หนิงหลงหลงและเสี่ยวอู่ทั้งคู่ต่างกระอักเลือดที่มีอยู่เต็มปากออกมาพร้อมกัน แต่หนิงหลงหลงก็ยังไม่ยอมแพ้ ยังคงมีแสงเปล่งประกายออกมาจากหอแก้วเก้าสมบัติ นางกำลังให้การสนับสนุนถังซานด้วยพลังทั้งหมดที่ตัวเองมี เสี่ยวอู่มองไปยังถังซานอย่างเป็นกังวล นางรู้สึกเกลียดตัวเองมากในตอนนี้ เนื่องจากไม่สามารถช่วยอะไรเขาได้ เหมือนที่หลงหลงกำลังทำอยู่ นางไม่สามารถทำอะไรได้ นอกจากมองดูถังซานกำลังต่อสู้อย่างเจ็บปวดอยู่ในสายตาของนาง ทันใดนั้นลำแสงเทพสมุทรที่พุ่งออกมาจากบริเวณหน้าผากของถังซาน ที่เดิมทีเป็นสีทองก็เปลี่ยนเป็นสีคราม ราวกับมหาสมุทรไร้ขอบเขต แสงสีทองก่อนหน้านี้ค่อยๆจางหายไปในแสงสีคราม และหายไปอย่างสมบูรณ์ ต่อมาปรากฏวัตถุสีคราม รูปร่างทรงสี่เหลี่ยม ความยาวของแต่ละด้านยาวเท่ากัน ค่อยๆลอยออกมาจากบริเวณหน้าผากของถังซาน จากนั้นเคลื่อนที่ไปยังตำแหน่งรูรูปเพชรที่อยู่บริเวณส่วนหัวของตรีศูลเทพสมุทร แท้จริงแล้ววัตถุสีครามรูปร่างทรงสี่เหลี่ยมก็คือผ้าห่อสมุทรไร้ขอบเขต แม้แต่ถังซานเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้ เพราะเดิมทีเขาไม่ต้องการแม้แต่จะใช้พลังจากผ้าห่อสมุทรไร้ขอบเขต แต่ตอนนี้มันออกจากร่างกายของเขาเอง ความรู้สึกตื่นเต้นทรงพลังที่ถังซานสัมผัสได้ เหมือนตอนที่เขาได้รับมันในครั้งแรก และฉากที่น่าอัศจรรย์กำลังจะเกิดขึ้นอีกในไม่ช้า ผ้าห่อสมุทรไร้ขอบเขตค่อยๆฝังเข้าไปในรูรูปเพชร จากนั้นกลายเป็นอัญมณีสีครามที่กำลังถูกเจียระไนให้มีขนาดเข้ากันได้กับรูรูปเพชร ถังซานในตอนนี้รู้สึกได้อย่างชัดเจนว่า พลังจิตวิญญาณ พลังวิญญาณ แสงเทพสมุทรและพลังของเทพสมุทรจางหายไปอย่างรวดเร็ว ความอ่อนแอจำนวนมากทำร้ายสมองของเขาอย่างไม่อาจหยุดยั้งได้ แม้แต่พลังที่สนับสนุนจากหนิงหลงหลงก็ไม่สามารถทำให้เขารู้สึกดีขึ้นมาได้ นับตั้งแต่ที่ถังซานได้รับผ้าห่อสมุทรไร้ขอบเขต ร่างกายของเขาก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย และตั้งแต่มาถึงที่นี่ เดิมทีเขาคิดว่าตัวเองควรเข้ารับการทดสอบได้มากที่สุดคือ 8 ครั้งตามข้อมูลที่ปอไซซีได้บอกกับเขา แต่สุดท้ายก็เปลี่ยนเป็น 9 ครั้ง หรือว่านี่เป็นเพราะผ้าห่อสมุทรไร้ขอบเขต ซึ่งผ้าห่อสมุทรไร้ขอบเขตจักรพรรดิเสี่ยเย่เป็นคนมอบให้กับถังซาน เป็นรางวัลที่ช่วยให้เขารอดชีวิตจากการถูกวางยาพิษนะครับ แม้แต่ความลับนี้จักรวรรดิเทียนโตก็ไม่เคยรู้มาก่อน ไม่เช่นนั้นพวกเขาคงไม่มอบสิ่งของล้ำค่าชิ้นนี้ให้กับถังซาน ข้อสงสัยที่ถังซานไม่เข้าใจมานาน ในที่สุดก็ได้คำตอบแล้ว หลังจากผ้าห่อสมุทรไร้ขอบเขตเกิดการเปลี่ยนแปลงในตอนนี้ การทดสอบ6ครั้งก่อนหน้านี้ อาศัยพละกำลังและสติปัญญาของเขาเป็นส่วนใหญ่ จึงสามารถผ่านมาได้ แต่สำหรับการทดสอบที่7 คงสามารถอธิบายได้ด้วยคำว่า โชควาสนาก็ย่อมไม่ผิด บางทีความสำเร็จของคนคนหนึ่งอาจได้มาจากความขยันหมั่นเพียรถึง 99% และอีก 1% คือโชควาสนาและความบังเอิญ ในบางครั้งมันก็สำคัญกว่าความพยายามเสียอีก เมื่อโอกาสมาถึงจำเป็นต้องคว้ามันไว้ก่อน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าถังซานจะไม่คว้าโอกาสนี้ได้อย่างไร แม้ว่าเขาจะบาดเจ็บสาหัส มีเลือดไหลออกมามากเกินไป แต่เขาก็ไม่คิดจะยอมแพ้ เขารู้ดีว่าหากผ้าห่อสมุทรไร้ขอบเขตไม่ปรากฏตัวขึ้น แม้แต่ความแข็งแกร่งของปอไซซี ก็ยังไม่สามารถดึงตรีศูลเทพสมุทรออกมาได้ นี่จึงเป็นโอกาสของเขาที่ไม่ใช่เพียงแค่เพื่อเอาตัวรอด แต่ยังรวมถึงโอกาสที่จะได้รับความแข็งแกร่งจากพระเจ้า เช่นนั้นแล้วเขาจะยอมแพ้ได้อย่างไร ทางด้านผ้าห่อสมุทรไร้ขอบเขตที่ฝังลงไปในรูรูปเพชรก่อนหน้านี้ ถูกเจียระไนจนกลายเป็นเพชร ประดับอยู่ที่ส่วนหัวของตรีศูลเทพสมุทร เสียงเจียระไนดังแสบแก้วหู พร้อมกับมีแสงระเบิดออกมา ที่ด้านในของตำหนักเทพสมุทรเดิมทีมืดสนิท มาตอนนี้สว่างไสวด้วยแสงสีทอง ไม่ว่าจะเป็นพื้น เพดาน ผนัง หรือทุกที่ต่างถูกปกคลุมไปด้วยแสงสีทอง มีจำนวนมากมายมหาศาล จนทำให้สถานที่แห่งนี้ดูหรูหราขึ้นมาในทันที ต่อมาปรากฏแสงศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน พุ่งออกมาจากที่ตั้งของตรีศูลเทพสมุทร จากนั้นรวมตัวเข้าด้วยกัน กลายเป็นเสาแสงสีทองยักษ์ แล้วพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ทางด้านถังซานคำรามเสียงดังอย่างโหยหวน ดังก้องไปทั่วด้วยความเกรี้ยวโกรธ เนื่องจากเขากำลังใช้พละกำลังอย่างมหาศาล กล้ามเนื้อและแขนเกือบจะระเบิดออกมาพร้อมกัน แต่ในที่สุดตรีศูลเทพสมุทรถูกดึงขึ้นมาจากพื้นอย่างช้าๆ สัญลักษณ์ตรีศูลบนหน้าผากของถังซาน เปลี่ยนจากสีทองเข้มเป็นสีทองจางๆ แสงศักดิ์สิทธิ์อันทรงพลังและแสงที่ปล่อยออกมาจากตรีศูลเทพสมุทรต่างเคลื่อนที่รวมตัวเข้าด้วยกัน เลือดของถังซานที่กำลังไหลอาบตรีศูลเทพสมุทรดูเหมือนว่ามันกำลังชำระล้างสิ่งสกปรกที่เกาะอยู่ตามตรีศูลเทพสมุทรให้สะอาด ทำให้ตรีศูลเทพสมุทรจากเดิมทีที่เป็นสีดำเปลี่ยนเป็นสีทอง พร้อมกับมีเสียงคำรามของมังกรดังออกมาจากตรีศูลเทพสมุทร บัลลังก์เทพสมุทรสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง รวมทั้งตำหนักเทพสมุทรและภูเขาเทพสมุทรต่างสั่นสะเทือนเหมือนกัน ทางด้านไต่มู่ไป อ้าวซือข่า หมาหงจิ้น จูจูชิง และไปเฉินเชียง ที่อยู่ด้านล่างของภูเขา ต่างจ้องมองด้วยดวงตาที่เบิกกว้าง ขณะมองไปยังด้านบนสุดของภูเขาเทพสมุทร ยาสีฟันดีต่อสุขภาพปากและฟัน ต้องยาสีฟันพระจันทร์ยิ้ม อย่าลืมผลิตภัณฑ์พระจันทร์ยิ้มนะครับ ในช่วงเวลาเดียวกันเสาศักดิ์สิทธิ์ทั้ง7ของเกาะเทพสมุทรต่างเปล่งแสงออกมาพร้อมกัน ก่อให้เกิดเสาแสงสีทองที่มีขนาดไม่เท่ากัน7ต้น พุ่งขึ้นมาจากทิศทางที่แตกต่างกันไปยังท้องฟ้า จากนั้นรวมตัวเข้ากับเสาแสงสีทองยักษ์ก่อนหน้านี้ ต่อมามีแสงเจิดจ้ามหาศาลเป็นเวลา10วินาทีบนอากาศก่อนจะหรี่แสงลง ส่วนก้อนเมฆสีดำกลายเป็นสีทองขึ้นมาในทันที แสงสีทองกำลังหลอมรวมเข้าด้วยกัน แล้วก่อให้เกิดรูปร่างบางอย่างขึ้นอย่างช้าๆอยู่กลางอากาศ รูปร่างนี้คล้ายกับมนุษย์ มองเห็นได้อย่างคลุมเครือราวกับภาพลวงตาว่า มนุษย์คนนี้กำลังสวมชุดเกราะสีทอง มีผมสีน้ำเงินเข้มพาดอยู่บนไหล่ ทั่วทั้งร่างกายถูกปกคลุมไปด้วยชุดเกราะ และสิ่งที่โดดเด่นที่สุดอยู่ที่บริเวณฝ่ามือ เนื่องจากมีการฉายแสงออกมา เป็นภาพมนุษย์ที่กำลังถือตรีศูลทองคำไว้ในมือ ด้วยท่าทางสง่างามและน่าเกรงขาม ทางด้านพรหมยุทธ์ผู้พิทักษ์เสาศักดิ์สิทธิ์ทั้ง7ที่กำลังยืนอยู่ด้านหน้าของตำหนักเทพสมุทรต่างมองขึ้นไปบนท้องฟ้า ทันทีที่เห็นภาพนี้ พวกเขาทุกคนต่างคุกเข่าลงกับพื้น พร้อมกับมีแสงแห่งศรัทธาพุ่งออกมาจากดวงตา เพื่อบูชาภาพฉายที่ปรากฏอยู่กลางอากาศ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นครอบคลุมไปทั่วทั้งเกาะเทพสมุทร ผู้คนที่อาศัยอยู่ตามเกาะต่างออกจากที่พักมองไปยังท้องฟ้าแล้วคุกเข่าลงกับพื้นแสดงความเคารพ ภาพฉายกลางอากาศสามารถมองเห็นได้จากระยะทาง 1,000 ไมล์ สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในท้องทะเลต่างสัมผัสได้ถึงการปรากฏตัวของแสงที่ฉายอยู่กลางอากาศ จึงพากันหยุดว่ายน้ำ จากนั้นหันหน้าไปยังตำแหน่งที่ตั้งของเกาะเทพสมุทรโดยไม่รู้ตัว พร้อมกับแสดงความนอบน้อมออกมาด้วยความเต็มใจ แม้แต่ราชาวาฬแห่งท้องทะเลลึกที่กำลังจะกลายร่างเป็นมังกร ก็ยังต้องลืมตาขึ้นมาด้วยความประหลาดใจและไม่พอใจ จากนั้นมีแสงสีทองขนาดเล็กนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นจากทั่วทุกซอกทุกมุม แสงส่วนใหญ่มาจากเกาะเทพสมุทรและบางส่วนมาจากทั่วทั้งมหาสมุทร หากปอไซซีพรหมยุทธ์เทพสมุทรได้เห็นฉากนี้ นางย่อมรู้อย่างแน่นอนว่านี่ก็คือพลังแห่งศรัทธา เป็นความศรัทธาของสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในมหาสมุทรที่มีต่อเทพสมุทร การฉายแสงขนาดมหึมาบนท้องฟ้าค่อยๆสว่างขึ้นเรื่อยๆ ราวกับว่าเป็นมนุษย์จริงๆ ต่ายมู่ป่ายและคนอื่นๆอีก4คนต่างจ้องมองด้วยความตกตะลึง เนื่องจากเทพสมุทรที่สวมชุดเกราะสีทองนั้น มีใบหน้าที่พวกเขาทุกคนต่างคุ้นเคยเป็นอย่างดี มีเสียงพูดขึ้นมาว่า นั่นคือเสี่ยวซาน เสี่ยวซานอยู่ตรงนั้นแท้จริงแล้วใบหน้าที่พวกเขาเห็นก็คือใบหน้าของถังซาน อารมณ์บนใบหน้าของเขายังเผยให้เห็นพลังศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า ที่ด้านในของตำหนักเทพสมุทรก็พบว่าในตอนนี้ถังซานสามารถดึงตรีศูลเทพสมุทรขึ้นมาได้แล้ว เขาจับมันไว้ด้วยมือขวา ตรีศูลนี้มีความยาวมากกว่า 20 ฟุต ตอนนี้มีแสงสีทองจำนวนมหาศาล ได้ทำลายความมืดมิดไปจนหมด ถูกแทนที่ด้วยแสงสีทองอร่ามเจิดจ้า แสงสีทองเปล่งประกายจากส่วนปลายของตรีศูลเทพสมุทรไปยังส่วนหัว ใบมีดที่อยู่ตรงกลางยาว 2 ฟุต และหนาครึ่งฟุต มีผ้าห่อสมุทรไร้ขอบเขตประทับอยู่ตรงกลาง ที่ในตอนนี้เปลี่ยนจากสีครามเป็นสีทองอย่างสมบูรณ์ จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของตรีศูลเทพสมุทรไปเป็นที่เรียบร้อย ราวกับคริสตัลสีทอง ส่วนใบมีด2ใบที่อยู่ด้านซ้ายและด้านขวา ต่างเปล่งประกายด้วยแสงสีทอง เช่นเดียวกับใบมีดที่อยู่ตรงกลาง จนไม่สามารถมองเห็นความคมของใบมีดได้ ในที่สุดถังซานก็ทำสำเร็จ เขาสามารถดึงตรีศูลเทพสมุทรออกมาได้ นั่นก็หมายความว่าเขาผ่านการทดสอบที่ 7 แล้ว พร้อมกับมีแสงสีทองปรากฏขึ้นที่บริเวณหน้าผากของเขา แล้วแตกเป็นชิ้นเล็กๆ ในช่วงเวลาเดียวกันที่บริเวณหน้าผากของหนิงหลงหลงกับเสี่ยวอู ก็มีแสงสีแดงแตกเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกัน ต่อมาเสี่ยวอู่ได้รับการแจ้งเตือนว่า หลังเสร็จสิ้นการทดสอบที่ 7 รางวัลที่เจ้าจะได้รับจะถูกเก็บสะสมเข้าด้วยกันไว้ก่อน ส่วนของหนิงหลงหลงนั้นแตกต่างจากของเสี่ยวอู่ เพราะนี่เป็นการทดสอบครั้งสุดท้ายของนาง นางได้รับการแจ้งเตือนดังขึ้นมาว่า การทดสอบระดับ 7 ขั้นสูงสุด ซึ่งเป็นการทดสอบขั้นสุดท้ายของเจ้าได้เสร็จสมบูรณ์แล้ว เจ้าได้ให้การสนับสนุนเพื่อนของเจ้า จนทำให้เขาสามารถผ่านการทดสอบในครั้งนี้ และเจ้ายังสามารถผ่านการทดสอบได้ทั้ง 7 ครั้ง ดังนั้นจึงมีสิทธิ์ได้รับรางวัลพิเศษของระดับสีแดงเกาะเทพสมุทร ซึ่งเป็นสิทธิพิเศษชั้นรอง โดยเจ้าจะได้รับพลังวิญญาณเพิ่มขึ้น 3 ระดับ และวงแหวนวิญญาณแต่ละวงจะมีอายุเพิ่มขึ้น 5,000 ปี การที่เจ้าสามารถผ่านการทดสอบได้ครบทั้ง 7 ครั้ง เจ้ายังจะได้รับวงแหวนวิญญาณเพิ่มขึ้นอีก1วง และมีโอกาสมากที่จะเป็นวงแหวนแสนปี หนิงหลงหลงที่ได้ยินเช่นนี้นางก็แทบไม่อยากจะเชื่อ เพราะนางผ่านการทดสอบที่7เพียงครั้งเดียว แต่กลับได้รับรางวัลสูงกว่ามู่ไป๋และเพื่อนคนอื่นๆ จากนั้นปลดปล่อยวงแหวนวิญญาณออกมา เดิมทีวงแหวนวิญญาณของนางมี7วงได้แก่ สีม่วง ม่วง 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 ดำ ดำ และดำ แต่หลังจากได้รับรางวัลจากการทดสอบในครั้งนี้ วงแหวนวิญญาณของนางก็เปลี่ยนไปเป็นสีม่วง ม่วง ดำ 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 และดำ สรุปคือนางมีวงแหวนวิญญาณพันปี2วง และวงแหวนวิญญาณหมื่นปี5วง ในที่สุดนางก็เริ่มเข้าใจแล้วว่า เหตุใดวงแหวนวิญญาณของปอไซซีพรหมยุทธเทพสมุทรถึงมีสีดำ8วง และสีแดงอีก1วง นั่นเป็นเพราะนางได้รับรางวัลจากการทดสอบระดับ8ขั้นสูงสุด ทางด้านถังซานเปียกโชกไปด้วยแสงสีทอง ตรีศูลเทพสมุทรที่อยู่ในมือ ดูเหมือนจะหนักเพียงหลายร้อยกิโลกรัมเท่านั้น เป็นเรื่องที่น่าแปลกมาก จริงๆมันควรจะหนักมากกว่านี้ ซึ่งไม่ได้หนักไปกว่าค้อนตีเหล็กที่เขาเคยใช้ในอดีต แต่เขากลับไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ จึงยกตรีศูลเทพสมุทรไว้เหนือศีรษะด้วยความยากลำบาก ทั่วทั้งร่างกายยังคงมีเลือดไหลออกมาอย่างต่อเนื่อง กล้ามเนื้อทุกส่วนเกร็งอย่างสุดขีด จนดูเหมือนว่ามันจะระเบิดออกมาได้ทุกเมื่อ เนื่องจากเขาออกแรงมากเกินไป ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังสามารถรักษาท่าทางได้เป็นอย่างดีในขณะที่ยืน ทันใดนั้นเขาได้รับการแจ้งเตือนดังขึ้นมาภายในใจว่า การทดสอบที่7เจ้าสามารถดึงตรีศูลเทพสมุทรออกมาได้ รางวัลที่เจ้าจะได้รับคือความสัมพันธ์กับเทพสมุทรเพิ่มขึ้นอีก 15% รวมทั้งหมดเป็น 85% และเจ้ายังได้รับการอนุมัติจากตรีศูลเทพสมุทร ดังนั้นนับจากนี้ไปเจ้าสามารถใช้งานตรีศูลเทพสมุทรได้ ที่ด้านนอกบนท้องฟ้าเหนือตำหนักเทพสมุทร แสงสีทองที่มีขนาดมหึมาก่อนหน้านี้ ค่อยๆหดตัวลงหลังจากดูดซับพลังแห่งศรัทธานับไม่ถ้วน จากนั้นกลายเป็นลำแสงสีทอง พุ่งไปยังตรีศูลเทพสมุทรที่อยู่ในมือของถังซาน ถังซานในเวลานี้ไม่สามารถเอารักษาการทรงตัวได้อีกต่อไป เขาหมดสติล้มลงกับพื้นในทันที ตรีศูลเทพสมุทรกระแทกกับพื้น เกิดเสียงดังสนั่นไปทั่วตำหนักเทพสมุทร แสงสว่างที่อยู่ภายในก็ค่อยๆหรี่ตัวลง โดยเฉพาะตรีศูลเทพสมุทรที่กลายเป็นสีดำ เหมือนที่มันเคยเป็นก่อนหน้านี้ มีเสียงพูดขึ้นมาว่า พี่ซาน พี่ ทั้งหนิงหลงหลงและเสี่ยวอู่ต่างพูดออกมาพร้อมกัน จากนั้นเคลื่อนที่เข้าหาถังซานทันที เสี่ยวอู่จับไปที่ถังซาน ในขณะที่หนิงหลงหลงจับตรีศูลเทพสมุทร นางพยายามจะยกมันออกไป แต่ทว่าตรีศูลเทพสมุทรที่กดทับอยู่บนร่างกายของถังซานกลับไม่ขยับแม้แต่น้อย นางรู้สึกว่านี่ไม่ใช่อาวุธ แต่เป็นภูเขาที่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ นางก็พอคาดเดาได้แล้วว่า ตรีศูลนี้คงมีน้ำหนักไม่ต่ำกว่า10 ตัน แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้นางรู้สึกประหลาดใจก็คือ ตรีศูลที่หนักอึ้งขนาดนี้กดทับร่างกายของถังซาน แต่เขากลับไม่เป็นอะไร หากถังซานมีพลังที่ไม่มากพอ เขาคงถูกบดขยี้จนตาย มีเสียงดังขึ้นมาว่าให้ข้าช่วย น้ำเสียงที่สงบนี้เป็นของปอไซซี หนิงหลงหลงเงยหน้าขึ้นมองก็พบว่าปอไซซีกำลังนั่งคุกเข่าอยู่ข้างๆนาง จากนั้นใช้มือทั้งสองข้างจับไปที่ตรีศูลเทพสมุทรด้วยคลื่นพลังวิญญาณที่มากมาย จากนั้นปลดปล่อยวิญญาณยุทธออกมา พร้อมกับปรากฏวงแหวนวิญญาณสีดำ8วง และสีแดงอีก1วง นางคำรามออกมาปานเสียงอัศนีบาท เผยให้เห็นเส้นเลือดบางส่วนบนหน้าผาก ดูเหมือนว่านางกำลังจะใช้พลังทั้งหมดที่มีเพื่อยกตรีศูลเทพสมุทร เมื่อหนิงหลงหลงเห็นเช่นนี้นางก็ไม่รอช้า มีแสงพุ่งออกมาจากหอแก้วเก้าสมบัติ แล้วเคลื่อนที่ไปยังร่างกายของปอไซซี พลังสองสายนี้เพิ่มความแข็งแกร่งและเพิ่มพลังวิญญาณ ปอไซซีรู้สึกได้ทันทีว่าร่างกายของตัวเองมีพละกำลังเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล การแสดงออกบนใบหน้าของนางก็ดูสงบมากขึ้น จากนั้นเพียงไม่นานนางก็สามารถยกตรีศูลเทพสมุทรขึ้นมาได้อย่างรวดเร็ว แล้ววางลงบนพื้นอยู่ข้างๆถังซาน จากนั้นหันไปมองหนิงหลงหลงด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความชื่นชม ผู้อาวุโสตรีศูลเทพสมุทรหนักขนาดนั้นเลยหรือ หนิงหลงหลงอดไม่ได้ที่จะเอ่ยถาม ปอไซซีตอบว่าอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าย่อมหนักเป็นธรรมดา หลังจากยกตรีศูลออกไปได้แล้ว เสี่ยวอู่ก็รีบกอดถังซานไว้ในอ้อมแขน ไม่ว่าจะมองไปยังจุดไหน ก็ไม่มีที่ไหนเลยที่ถังซานไม่ได้รับบาดเจ็บ น้ำตาของนางค่อยๆไหลออกมา ทันใดนั้นที่บริเวณขาขวาของถังซาน ปรากฏแสงสีครามเปล่งออกมาอย่างช้าๆ แล้วปกคลุมไปทั่วทั้งร่างกายของเขา ความพิเศษของกระดูกวิญญาณขาขวาที่เขาได้รับมาจากแม่ของเขา นอกจากจะมีทักษะในการบิน ยังมีทักษะในการฟื้นฟูร่างกายให้กับตัวเองอีกด้วย ที่มีชื่อว่าหลังไฟป่าสิ้นสุด เมื่อฤดูใบไม้ผลิมาเยือน ลมหายใจจะกลับมาอีกครั้ง ในตอนนี้ทักษะนี้ถูกเปิดใช้งานออกมาโดยอัตโนมัติ ความเร็วในการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บทำได้ช้ามาก เนื่องจากร่างกายของถังซานได้รับความเสียหายอย่างหนัก ปอไซซีวางมือข้างหนึ่งลงบนหน้าอกของถังซาน พร้อมกับถ่ายทอดพลังวิญญาณเข้าสู่ร่างกายของเขา ผ่านไปเพียงไม่นานสีหน้าของนางก็ขาวซีด นางพูดขึ้นมาว่า สภาพของเขาย่ำแย่มาก แม้ว่าพลังจากกระดูกวิญญาณจะสามารถฟื้นฟูกล้ามเนื้อให้กลับมาได้ แต่เขาสูญเสียเลือดมากเกินไป จึงต้องการเลือดเพิ่ม หากไม่เช่นนั้นข้าเกรงว่าเขาคงยากจะรอดชีวิตกลับมาได้ เสี่ยวอู่ที่ได้ยินเช่นนี้นางก็พูดขึ้นมาโดยไม่ลังเลว่า ผู้อาวุโสข้าจะให้เลือดกับเขา ปอไซซีเหลือบมองไปยังเสี่ยวอู่พร้อมกับลูบไปที่ศีรษะของนางแล้วเอ่ยว่า เด็กโง่เอ๋ย การมีชีวิตคู่ที่สวยงามของพวกเจ้า ถือว่าเป็นความโชคดีในชีวิตของถังซาน เสี่ยวอู่ส่ายหัวไปมาพร้อมบอกว่า ไม่ใช่อย่างนั้น การที่ข้าได้พบกับเขา ถือว่าเป็นความโชคดีที่สุดของข้า ผู้อาวุโสข้าควรทำอย่างไร ปอไซซีมองไปยังเสี่ยวอู่อย่างตั้งใจ ก่อนจะกล่าวว่า ขอมือขวาของเจ้าหน่อย เสี่ยวอู่ยกมือขวาขึ้นตามคำพูดของปอไซซี นางสะบัดนิ้วของเสี่ยวอู่เบาๆ จากนั้นมีบาดแผลปรากฏขึ้นบนข้อมือของเสี่ยวอู่ พร้อมกับมีเลือดไหลออกมา ปอไซซีพูดอย่างพึมพำว่า หวังว่าเลือดของเขาจะไม่ต่อต้านเลือดของเจ้า เสี่ยวอู่พูดขึ้นมาอย่างจริงจังว่า เขาเคยดูดซับวงแหวนวิญญาณ และกระดูกวิญญาณของข้า ดังนั้นเขาย่อมสามารถรวมเข้ากับเลือดของข้าได้ ผู้อาวุโสอย่าชักช้า เดี๋ยวจะไม่ทันการ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ เรื่องราวเหตุการณ์ต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร เลือดของเสี่ยวอู่จะช่วยให้ถังซานฟื้นกลับมาได้หรือไม่ อดใจรอรับฟังได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับสำหรับคลิปนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ